มาครับ มื้อนี้วัตถุดิบหนึ่งอย่างนะครับ แต่ว่าสามารถเฮ็ดได้สองเมนู ปลาตะเพียนนะครับ เอามาสับให้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิเอามาลาบนะครับ ส่วนหัวแล้วก็ชิ้นส่วนที่เหลือนะครับ เอามาต้ม อุ้ย นะครับ พี่น้อง มานะครับ แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ สำหรับเมนูเด็ดเลยก็ว่าได้ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงนะครับ เตรียมพายกระติบข้าวมากินนำกันอีกคือเก่า นี่นะครับ ผมได้เป็นปลามันแบบมันติดไข่มานำจักหน่อยหนึ่งแหม เอามาเลาะนะครับ ในส่วนตรงเนื้อออกนะครับ ส่วนหัวนะครับ แล้วก็ซี่โครงตรงกลาง เดี๋ยวผมสิเอาไปต้มนี่นะครับ ผมสิเลาะเอาประมาณนี้นะครับ สองโต ได้ทั้งเบิดสี่ชิ้นครับ ส่วนในจานนี้เนาะนะครับ ผมสิเอาไปต้มดีกว่านะครับ ต้มพอได้ซดน้ำ สำหรับเมนูลาบแล้วก็ต้องเมนูต้มนะครับ ซดน้ำ อู้ นะครับ เข้ากันคักเลยเด้อ สำหรับเมนูมื้อนี้นะครับ เป็นกับข้าวก็ได้นะครับ เป็นกับแกล้มก็ดี <laughs> แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนสิไปก่อนสิมานะครับ เปิดหัวแล้วนะครับ เปิดขวดแล้วก็เปิดใจนะครับ ขอเบรกแรกก่อนก็แล้วกัน แก้คาว <laughs> นะครับ ตามสไตล์ตามขนบธรรมเนียมนะครับ ประเพณีของช่องเฮา บ่พันว่ากันคือเก่าหั่นละนะครับ มักไผมักมัน มาเบิ่งในส่วนของเนื้อปลานะครับ ผมเอามาหั่นให้เป็นชิ้นๆ นะครับ แล้วก็ไปสับนะครับ สับให้ละเอียดเลย สำหรับปลาตะเพียนนะครับ ปลาชนิดนี้เนาะ เป็นปลาที่ก้างน้อยๆ นะครับ หลายนะครับ เอามาเฮ็ดกินยากนะครับ ผมว่ามีเมนูนี้เท่านั้นล่ะนะครับ ที่เหมาะที่สุดแล้ว ลาบปลาสูตรนี้นะครับ มาลองเฮ็ดตามผมเบิ่งเด้อนะครับ รับรองนะครับ แซ่บแน่นอนนะครับ ผมใส่เกลือลงไปก่อน แล้วก็บีบบักนาว ตัวนี้ผมใส่มือเปล่านะครับ บ่พันดราม่ากันเด้อนะครับ ผมล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ คั่นจักหน่อยหนึ่งนะครับ คั่นจักหน่อยหนึ่งนะครับ ปลาเขาจะแข็งไหมนะครับ แล้วเราก็บีบเอาน้ำคาวเขาออกนี่นะครับ พอเราบีบแล้วมันก็จะเป็นผงๆ แนวนี้ แต่ว่าที่จริงแล้วนะครับ บางคนเพิ่นก็เอาไปก้อยได้เลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะขอเฮ็ดเป็นสุกดีกว่า <laughs> บ่ทันถึงบ่นะครับ คือลิ้นพันกันละแหม <laughs> นี่นะครับ ผมก็เอามาลวนนะครับ ใส่น้ำต้มปลานั่นแหละครับ เอามาลวนนะครับ เปิดแก๊สแฮงๆ เลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ สำหรับปลาเขาสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ สำหรับวิธีการปรุงนะครับ ตามสไตล์เลยง่ายๆ นะครับ พริกข้าวคั่วนะครับ ผงชูรสนะครับ โอ้ย ลงไปนะครับ มักหลายใส่หลายเด้อตัวนี้นะครับ น้ำปลา แต่ว่าน้ำปลานี่ใส่หลายบ่ได้ เค็ม เติมบักนาวอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ เพียงแค่ส่ำนี้แหละครับ เราก็ใส่หอมลงไปเลยนะครับ หอมใส่ลาบนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เพียงแค่ส่ำนี้ละนะครับ เมนูลาบปลาสูตรนี้นะครับ เฮ็ดง่ายๆ นะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ลงจานแล้วเรียบร้อยแล้วเด้นี่ มานะครับพี่น้อง บาดนี้นี่นะครับ ต้มปลาเฮาก็สุกแล้วเรียบร้อยแล้ว ต้มหัวไปซดน้ำเนาะ ลาบปลาแล้วก็ต้องมีต้มปลานะครับ ก็ต้องมีแนวแก้คาวแบบนี้อีก <laughs> นะครับ น่าจะเบรกที่สี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีหลังกล้องอยู่สองนะครับ <laughs> นับได้อยู่มื้อนี้นะครับ บ่หลายแฮงปานใดนะครับ เอานะครับ พอกินข้าวแซ่บ ส่วนวิธีการกินเนาะ เฮาก็ปั้นข้าวแน่นๆ นะครับ เฮ็ดตรงร่องตรงกลางคือเก่านั่นแหละ นี่นะครับ คุยขึ้นมาบาดนี้ อู้ นะครับ เมนูนี่บอกได้เลยนะ แซ่บนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ นี่นะครับ หัวปลา ผู้ใดสายแบบมักม้างหัวปลานะครับ <laughs> นะครับ แต่ว่าผมขอเป็นท้องกันแล้วกันตรงนี้ อุ้ย นะครับ เข้าท่าคัก เข้าท่าคักครับ สำหรับเมนูลาบปลาต้มปลา อย่าลืมไปจัดตามได้เลยนะครับ